ก็คือเขาแอนตี้มาก
เขาไม่เอาเลย เมื่อตอนวันที่ 26 สิงหาปีที่แล้วเนี่ย ยงวันเกิดยงไปใส่บาตรไปลูกหน้าบ้านไปหลวงตามาอย่างเงี้ยไม่ไป
ไม่ไป
บอกไม่ต้องบังคับอย่าบังคับยงอย่าบังคับ
อย่าบังคับ อย่าบังคับเขาบอกอย่าบังคับ พี่พาไปวัดหลวงพ่อจรัญพี่ทำไงไม่รู้ลูกไม่ไปใช่ไหมลากเพื่อนมันไปพอเพื่อนมันไปเสร็จพระต้องไปไปถึงนะเข้าไปไหว้เพื่อนไหว้มันนั่งนอกมันไม่ไหว้
ไปวัดอัมพวันเพื่อนยังไม่มาพี่ก็ไปนั่งแล้วสรุปว่าเขาไปนอนอยู่ในรถ
อืมไม่ยอมลงอ่ะ
เพื่อนโทรหาถึงลง
ที่บ้านชอบพาผมไปวัดนู่นนี่นั่นผมก็ ไม่ชอบโดนเหมือนโดนบังคับ เห็นว่าอาการอาม่ากับยายไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็ ไหนๆโอกาสครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เขาได้จับ ผ้าเหลืองสักหน่อยก็ดีครับนี่แหละครับเป้าหมาย
แบบบางทีคุยกันเหมือนกับเขาจะแบบ คุยกันเหมือนกับว่า
เขาจะชอบกวนประสาทพี่อ่ะ
ชอบกวนแต่จริงๆแล้วอะเนี่ย
อืม
คือในสิ่งที่อยู่ในใจเขาอะไรเขาแบบ
เป็นห่วงเขาไม่รู้เขาจะอยู่กับเราไปจนถึงวันไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆว่างแล้วก็ทำเลยดีกว่าครับผม ขอโทษบางสิ่งบางอย่างที่ทำลงไปสิ่งบางอย่างที่เขาสอนที่ผมปฏิเสธมาเมื่อก่อนตอนนี้ผมก็ได้เข้าใจแล้วเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยแหละครับ
มันนี่คือความรู้สึกที่ เขาอยากจะถามมาม่ากับยายว่าดีใจไหมที่เขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
ดีใจไหมที่เขาทำแบบเนี้ยเขาจะชอบพูดคำนี้เสมอเวลาที่เขาทำสิ่งดีๆ
ลองเปลี่ยนมุมมองดู แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเราอย่าเพิ่งไปอคติมันไว้ก่อน แค่ลองเปิดใจเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่ามันมีอะไรอีกมากมายให้เรารับอยู่ครับ ไม่รู้สึกว่าทรมานในการอยู่ตอนเช้าก็ให้ที่บ้านตักบาตรอะไรเงี้ยก็มีความสุขได้เห็นหน้าตอนเย็นก็ ป้าแม่ก็มาทำวัดเย็นด้วยกันบางครั้ง รู้สึกดีมากเลยครับ
คือเราชอบพูดว่าบวชนะลูกนะได้ต่ออายุให้ยายกับอาม่า